ยกย่องอสมกลไกสำคัญป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ประจำปี 2568 และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับอสมประจำหมู่บ้านดีเด่น ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพประชาชน ให้มีวิถีชีวิตและสุขภาพที่ดี รับประทานอาหารแบบนับขาบค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะชวนคนไทยทั่วประเทศนับขาบได้แล้วกว่า 22 ล้านคน ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ พร้อมตั้งเป้านับขาบให้ได้ 50 ล้านคน ภายในปี 2568 ถือเป็นสัญญาณที่ดีค่ะในการลดปัญหาการเกิดโรค NCD จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการจัดการสุขภาพชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ การคัดกรองโรค NCD ในประชาชนอายุ 35 ปีขึ้นไป ในชุมชนได้มากกว่า 13.3 ล้านคน จากกลุ่มเป้าหมาย 25.37 ล้านคน เป็นการตอกย้ำแนวคิด NCD ดีได้ด้วยกลไกอสม โดยรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนะคะ จะเร่งผลักดันร่างพระราชบัญญัติอสมพศเพื่อบรรจุในวาระการประชุมของคณะรัฐมนตรีและจะเข้าสู่กระบวนการตราเป็นกฎหมายต่อไป เพื่อสร้างหลักประกันที่ยั่งยืนให้กับอสมค่ะ หากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารการทำงานของรัฐบาลแบบนี้ กดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ หรือรีโพสต์กันได้นะคะ